โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah IT นะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ ตู้ตัวละครนะครับ ที่จะเข้ามานะ ก็จะเป็นตู้ rerun แหละนะครับ ตัวละครที่จะเข้ามาก็จะเป็นนี่เลยครับ มาซากินะครับกับ อิชชินนะครับ เป็นตัวละครจากสงครามเลือดพันปีนั่นเองก็จะเข้ามาในวันที่ 8 นะครับ เดือน 11 เวลาบ่าย 2 นะ จะอยู่ถึง วันที่ 16 นะครับ เวลาบ่าย 2 เหมือนกัน ก็ตู้นี้จะอยู่ อาทิตย์หนึ่งนะครับ นั่นเอง แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตู้ rerun แหละนะครับ เป็นจากสงครามเลือดพันปีนะ ก็จะเป็น มาซากิกับอิชินนะครับ ตู้นี้เป็นยังไงกันบ้างนะ เรามาดูกันนะครับ นี่นะครับ หน้าตู้ 2 ตัวนะ แล้วก็หลังตู้นะครับ 7 ตัวนะครับ ก็นะครับสำหรับผู้เล่นมือใหม่เนี่ยถ้าคิดจะเปิดเนี่ยก็แนะนำอยู่นะครับ เพราะว่า 2 ตัวเนี้เป็นตัวที่เก่งนะครับยังเป็นตัวที่เก่งอยู่เลยนะครับ เก่งแหละนะครับ มี boost แรงดันยงยานะครับ 80% แล้วก็บีต่างๆด้วยค่อนข้างดีนะครับ ตัวนี้เก่ง 2 ตัวนี้เก่งเลยนะสำหรับตู้ร่วมหรือว่า ตัวละครหลังตู้ นะครับ เป็นยังไง ก็มาที่ เขาเรียกไงชื่ออะไรนะ ปู่ตัวเนี้ยนะครับผมก็หน่วยศูนย์ใช่ไหมตัวนี้นะครับ ถามว่าดีไหมตัวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขในเรื่องของ เกรดเอฟเฟกนะครับ ถ้าเกิดเกรดเอฟเฟกเขาได้ใช้งานเนี่ย คือเก่งแน่นอนนะครับ เก่ง ปิดหูปิดตานะครับ เพราะมันมี boost ในเรื่องของความเสียหาย 100% ด้วย แล้วก็อย่างอื่นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไปดูข้างล่างเนาะ แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเป็นแชทแดงนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวละคร PVP นะครับ ตก meta ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตก meta ไปแล้ว ส่วนจัวบัสนะครับ ตัวนี้เก่งนะครับ ตัวนี้เก่ง PVP ยังใช้อยู่นะครับผมก็ยังใช้อยู่นะ แต่ว่าผมเป็น5/5ไง มันก็เลยแบบ มันก็โหดนะครับยิ่ง5/5แล้วเล่นสายถึกเนี่ย บอกเลยว่าโหดจัดนะครับ สำหรับตัวที่เหลือเนี่ยนะครับผมก็เป็นตัวเก่าแล้วนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ ก็จะดูดีอยู่ที่ผมคิดว่าส่วนตัวผมนะครับ ถ้าเกิด แชทเนี่ยจะดีๆเลยก็ต้อง5/5นะแต่ว่า5/5ก็ยังล่อแร่อยู่นะ <laughs> ก็จะมี2ตัวเนี่ยนะครับที่ damage ดีนะครับเอาไว้เล่น PVP ได้เนาะ นะครับ ก็มาดูข้อมูลกันข้างล่างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เปิดที่ 150 เพชรนะครับ rate อยู่ที่ 4.5% นะ แล้วก็ มีเรื่องของตัวละคร 5 ดาวนะตรงนี้ 1.5% ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ 5 step ก็จะได้ตัว feature นะ 5 ดาวเนาะ นะครับ แล้วก็ 25 step นะ เหมือนเดิมนะครับ ticket นะครับ เลือกตัวละคร 1 ใน 2 ตัวหน้าตู้ก็คืออิชิงกับมาซากินะครับ ประมาณนี้นะ ก็ ถามว่าเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ เพราะว่าต้องถ้าเกิดใครดวงดีอาจจะ ได้ไม่ต้องถึง25 step นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูลของเขานะครับ เนี่ยนะครับมาดูกันคร่าวๆแล้วกันเนาะทุกคนนะ เนี่ยครับผมก็เอฟเฟกต์ของเขา soul จะเป็นเพิ่มแรงดันวิญญาณนะครับ 40% นะ boost ให้กับตัวลิงก์นะครับ ตัวนี้มี Sharp Shot Shooter นะครับก็เป็นกระบี่ที่สามารถไม่สนกฎนะครับไม่สนกฎพวกห้ามตัวละครตีสีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับ มีการสถานะอ่อนแรงด้วยแล้วนี่ครับที่โจมตี skill บวก2นะ แรงจัดนะครับแรงเลยแหละบวก2นะ เดี๋ยวนี้มันต้องบวก2แล้วนะครับจะแรงๆนะครับแล้วก็จะมี boost เนี่ยความเสียหายเนี่ยนะครับ ค่า skill 60% แล้วก็จะมี boost อีก 80% นะถ้าเกิดศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับ เห็นไหม นะครับอาบีเขาดีนะครับตัวนี้นะ มาสกิสีแดงนะครับ อิชินกันบ้างนะครับอิชินตัวเนี้ยก็เก่งนะ boost 80นะครับ แล้วก็ ต้านสถานะอ่อนแรงด้วย 100% นะครับ นี่นะครับ มาดูแล้วก็มี Marauder นะ ก็ไม่สนใจกด ตีใกล้นะครับ ตีพวกกอดพวกกลาดอะไรได้หมดนะครับตัวนี้ แล้วก็มี Rampage ด้วยบวก 2% Rampage ก็คือยิ่งเราตีค่าศัตรูเยอะนะครับ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับแรงขึ้นตามจำนวนที่ฆ่าศัตรูนั่นเองแล้วก็มีฮิตโจมตีแรงบวก2นะครับเหมือนมาสกิเลยก็เป็นตัวละครที่ damage แรงนะครับตัวนี้นะ ที่แนะนำเนาะเพราะว่ามันน่าเปิดอะ ตัวแค่หลังตู้ไอตัวหลังๆอะหลังตู้มันน่ากลัวหน่อยครับ มันจะมีบางตัวที่ดีนี่นะครับอย่างปูนี่นะครับชื่ออะไรเอ่ย จีจีเบ้นะครับผมจำชื่อไม่ได้ตัวนี้ดีนะครับนี่นะเกรดเอฟเฟกนะครับ แต่ว่าฮิตโจมตีแรงเนี่ยบวกแค่1นะครับแต่ว่ามันไปรวมกับของเดิมก็เป็น2ละ นี่นะถ้าเกิดเกรดเอฟเฟกทำงานนะครับ เพิ่มความเสียหายถ้า skill 100% เลยนะก็ถือว่าแรงนะครับ passive ติดตัวมีไอ้นี่นะลดต้านทานเหน็บชานะครับ ก็อย่างที่บอกนะว่าตัวนี้มันเด่นในเรื่องของเกรดเอฟเฟกเนาะลองดูเนี่ยนะครับถ้าเกรดเอฟเฟกเปิดใช้งานเนี่ยมีในเรื่องของ boost ไอ้นี่ด้วยนะแรงดันวิญญาณอีก 50% นะ ข้างบนมัน boost ไอ้นี่แล้วอะค่า skill ละ100นี่ก็ บวกแรงดันวิญญาณอีก 50% แล้วก็ในเรื่องของการชาร์จ skill นะครับก็ 30% นั่นเองนะครับก็ทำให้ skill มันไวขึ้นมีเกรด Rampage อีกนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปดูเงื่อนไขนะว่าเกรด Rampage ต้อง ค่าเท่าไหร่นะครับแล้วก็เริ่มต้นนะครับเกรด Rampage เนี่ยอยู่ที่ 70% เลยทำให้การที่เขาเนี่ยจะใช้ในเรื่องของเอฟเฟกต์ boost ต่างๆเนี่ยมันก็จะไวขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เก่งนะ แล้วแชทนะครับก็ใช้เป็นตัว PVP นะครับถ้าเกิดเป็นเขาเรียกไง PVP แรกๆอาจจะเล่นได้อยู่แต่ตอนนี้เล่นค่อนข้างยากแล้วเพราะว่ามีตัวละครที่ มีในเรื่องของไม่ได้รับ damage นะเมื่อเลือดหมดนะครับมันไม่ใช่อมตะนะ มันคนละอย่างกับ อมตะนะ <laughs> ครับ ก็ยังพอเล่นได้นะครับ <laughs> ยังเล่นได้อยู่แหละนะครับ แล้วก็นี่ครับจูอาบัสนะตัวนี้เก่ง PVP เลยนะ แต่ว่าต้องถึกนะครับ ต้องเยอะหน่อยเบิกเน่นะครับ ถ้าเล่นสายถึกอะไหวแน่นอนนะ นี่นะครับ ไร้เทียมลงไร้เทียมทานนะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะครับเทนจิโร่นะ ตัวนี้ก็ อาบีมันดูไม่ค่อยดีแล้วอะดูมัน boost อะมันไม่มี boost พวก 80 ด้วยแล้วก็ boost hit มีฮิตโจมตีแรงบวก1นะครับ แต่ว่า มันก็ผมว่ามันยังไม่แรงอะ มันเป็นตัวเก่าแล้วนะ สำหรับผมนะ ผมว่ามันไม่โอเค <laughs> มันตกไปแล้วนะครับ แล้วก็นี่ครับผม เนมุนะครับ เนมุก็งั้นๆนะครับ อย่างที่บอกเห็นปะ ดูความต่างได้เลยนะสำหรับตัวที่ผมแนะนำกับตัวที่ผมบอกว่ามันไม่น่าเปิดนะครับ ถ้าเกิดมันออกมานี้ ร้องไห้นะครับ นอกจากคนไม่มีเนาะเราได้มาเอาไปทำเพชร <laughs> นี่ครับ แล้วก็ ซุยฟงนะครับอาบีก็งั้นๆเหมือนกันนะสำหรับผมนะเห็นไหมมัน boost อะไรไม่ค่อยเยอะนะครับ ตัวเก่านะ เลนจินะครับเลนจิตรงนี้น่าจะเป็นดาวแดงไปแล้วมั้งผมจะไม่ได้เหมือนจะเป็นดาวแดงไปแล้วหรือเปล่า ลิงก์อาจจะดีนะคุ้นๆนะผมว่าลิงก์โซอีกอันหนึ่งอ่ะมันจะดีเหมือนจะเลือดเต็มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าในเรื่องของส่วนตัวของเขาเนี่ยมันค่อนข้างธรรมดาไปแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับตู้นี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากเปิดนะก็เปิดได้นะครับ เพราะว่ามันมีตัวดีอย่างที่บอกนะครับว่ามาสกิกับอิชิน นะครับ แต่ว่าเป็นห่วงในเรื่องของหลังตู้ หรือว่าตัวละครร่วมตู้มากกว่า ว่ามันจะออก เป็นตัวเก่าๆนะครับ ก็น่ากลัวอยู่แค่ตรงนั้นแหละนะครับ ลองเปิดสัก ถ้าเปิดนะผมว่าผู้เล่นใหม่ถ้าเปิดลองเปิดสัก5 step อะไรอย่างนี้ก่อน5 step 10 step ก่อนดูว่า อิชินมันมาหรือเปล่ามาสกิมาหรือเปล่าอิจิเบมาไหมนะครับ หรือว่าใครชอบสาย PVP ก็ซูฮาบัสเนี่ยนะครับมาหรือเปล่า นะครับถ้าเปิดเยอะกว่านั้นผมว่าไม่ค่อยคุ้มแหละ เพราะเดี๋ยวก็ แต่มันจะมีตู้ใหม่เนาะตู้กลางเดือนต้องรอดูว่าเป็นอะไรนะครับ โอเคนะคลิปนี้ผมก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมว่า จะเป็นตัวเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆในการเปิดด้วยนะใครที่ยังลังเลอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วก็ น่าจะผ่านได้นะหรือว่าใครอยากจะไป บวกในเรื่องของการเบิกเนตรเขาก็ น่าลองอยู่เหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ